นั่งลงนิว
โอเคโอเคโอเค
ถือกักบะ
สวัสดีพี่น้องตาเด้อสวัสดีป่าลูก
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขสุขคนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยสวัสดีป่าลุง เอาเบาไม่เบามันม่วน
ว่าว่าอ้วนๆที่ไหนนิว
เอาเบาม่วนเบาไม่น้องสบายดีป่าลุง
ว่าไว้
สวัสดีป่าลูก นะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ฮะได้ทุเรียนมาเนาะพ่อแม่
เน่า
อ้า
ซื้อทุเรียนด้วยแบบเทงๆมาป้าดด้วยไรกับว่า
ผู้
มาบ่ขวดนะจ๊ะ
คอยบ๊อบบี้ไปซื้อไปเอากับหมู่บ้านนี่หน่วยหนึ่งสองแสนเก้าสิบสี่พันแต่ว่าดูไถสี่พันก็เด้อเรือสองแสนเก้าสิบ
สองแสนเก้าสิบ
แม่นสองแสนเก้าสิบพันจังมันถือเท่าใด
ป้าถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ
เท่าใดอีกจอย
สวัสดีพี่น้อง
หกร้อยผู้จัก
หกร้อยบ่
ประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้อง
แปดร้อย
บ๊อบบี้อยากแห้งทุเรียนมอนทอง เอา
พาเด้อ
กำลังขึ้นมาแต่ดำหน้าใหม่ๆตอนนี้ก็ไม่ได้
หมอนทองลาวหรือของไทยนี่เนาะ
หกร้อยหกร้อยสิบบาทประมาณ
ติ๊บเขาเตรียมไว้เลย
ประมาณหกร้อยปลายเนาะพี่น้องเมื่อเบิ่งดาเอือ
ปอกพี่
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
สิปอก
อย่าเฮ็ดเนี่ย
เฮ็ดจะปอกว่าเป็น ขึ้นแต่ลำหน้าจักโมงบ่
เออ
สิบสองโมง
เอามาครึ่ง
สิบสองโมงครึ่งประมาณบ๊อบบี้สิลงมันนี่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสี่สาม
สิบสองโมงครึ่ง
บ่ายสามแล้ว จอนจอนบ่กินแต่ผู้หนึ่ง ออกไปแต่ผู้หนึ่งอีพ่อกินอยู่วะพ่อ
กินได้เว้ยเนาะ
โอ้ยปีคือไปเอา
เอาเอาเอาส่งมาไอ้เดียว
หันเออเจ้าเสือคนข้างหลัง
เนี่ยส่งเดี๋ยวส่งนิ้ว
กูไปเที่ยวไหม
แม่บอกกูเลย
ว้าที่โทษดีใจได้เสือกิน
โอ้ย ไปล้างเอากระตาป๊อปมาใส่
บ่ ทั้งหลังบักนิ้วหาวะ
โอ้ยนิวให้ดีๆลูก
เบิ้งเขาปาดกลมันนะเนาะอย่าปากนะอย่าเห็นเนาะ
บ่ปาดก้นก็ได้นะปีเจ้า
มันมันหน่วยใหญ่อันนี้สนะ
เอาออกเป็นสี่เป็นสี่ก่อน
มัน มันหน่วยใหญ่แต่มันกับบ่มีอันนั้น
เอาออกเป็นสี่ก่อน
มองตั้ง
มาเบิ้งคนสิปาด
บ่วอบจะปาดแห้งสิบ่ได้กิน
ป้าไปให้ปาดหน่อยนะ
หันคนทั้งเลือดฮะ
ใส่ควน
มันมันโมเมนต์มีดแดมๆเข้าไปเขาต้องมีดแดมๆแล้วก็
คนทั้งเลือดแล้วสับ
จิกขาวแล้วก็จวดจวดจวด
ใส่ควันใส่ควัน
คนหานะมาปุมากูจะซับให้
มาปีคนสิเฮ็ด
เอาวอบเอาเอา
จักจะเฮ็ดจังได
แล้วเอาหมากง่ายเฮ้ยบ่เอาหมากน้อยซองหมาก
บ่นะหมากซีโร่นี่แหละมันจังอลังการ มันบ่ถึงหน่อยเก่า
เพิ่นบ่ได้กินเนาะพี่น้องตอนนั้นเนาะ ตอนน่ะ เอฟ ซี เอ้ยตอนเอตอนอันน่ะเด้
ปีอย่าเปิดเผยนะ
ตอนน่ะส่งมาจากสวนนี่ว่าเจ้าของสวนทุเรียนส่งมาให้ค่ะสวนพอประดิษฐ์ตอนที่ปีใหม่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง จากสวนพอประดิษฐ์ทุเรียนแซ่บแซ่บว่าทุเรียนพรทองภูเขาไฟ
บ๊อบบี้บ่ได้กินบ๊อบบี้ไปดำหน้าบ๊อบบี้เหลือใจยัง
บ่บีบ่ได้กินเนาะพี่น้อง
ด่าจังไดต่อปีคือหน่วยใหญ่นะเฮ้ยไผสิปาดเป็น
เออหันแหละหันแหละหันแหละ ใส่แห้งทั้งหมดที่มีคมแบบ
อาโลกค่ะอาโจกขนมเห็ดนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ฝนตกแห้งอยู่ที่แถวอะไรลกก็ลงน้ำท่วม
โอ้ยแซ่น่ะมันถ่วม น้ำหอมสุด
แล้วลงร้านค้า
อืมอืมโอ้ แห้งอันนี้เนาะ
ผ้าไปยัง
ค่อยค่อยปลดบ่ลง เออมันหอดดุมมันก็สำบายเนาะบ๊อบเนาะ
หอดใจมันเนาะ
อืมมันยากแต่หมองเปลือกแข็งๆมันนี่เด้
เอาขนออกดิ
ปาดก่อนออกว่าปี
เดี๋ยวแต่
ขนออกมันจะสิพาไปหอด
อะไรไม่คอย
ถือจะได้เท่านี้
เนี่ยออกก่อนดุเนี่ยออกก่อนได้กินอยี่ดอกดุ
เอาออกเส้นอย่างงี้ว่า
นี่
อืม
อยากเอาดูมาดู
หาหกดอยผมร้อนนี่ปีหน่วยเดียวนี่
หกร้อยปลาย
บัดไปถ้ามีโอกาสได้ไปกรุงเทพเสียนะก็
ซื้อกินวะ
อืมจะไปสวนเขาเนี่ย
โอ้โห
ไปหา เอฟ ซี อยู่สวนเขาดิ
ว่าคือเพิ่นมี เอฟ ซี เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนี่ บ่
ซื้อกินได้เลย
เอาบ่คือเขาสิให้เพิ่นไปนี่
อีกันนะ เมื่อยเลย
บ่แม่นปลาถึก
อืม
<laughs> มันได้ว่าบอกถ้ามันออกได้งิ้มหนึ่งมันก็สิสำบายดอก ของแสบกินยากเนาะ
เดี๋ยว
หมอแล้วบ่
หมดละ แล้วมาถือทางนี้นะพระเจ้า
เออเจ้าว่าถือเดี๋ยวพระเจ้าพอเพิ่น
กินยากเลยดิ
ก็บ่เอาออกอันหนึ่ง
ไปเอาว่านี่จนคำจนหมด นั่นนี่
เออแกะออกบุ้งบ่นี่ เอาบ่เสือ
มันแรงหลายเด้อ
ป้า
เฮ้ยออกมาช่องเลยออกมาช่อง
โอ้ย
โอ้ เปลือกหน้าอีกเว้ย
เปลือกนา
มันเปลือกนาทุเรียนเปลือกนา
ส่งขึ้นได้บ่
เปลือกนาโพด
บ่เบิ่งข่อยข่อยสิอันนี้ให้เด้อ
ทุเรียนเปลือกนาอีดีอีดอ
อะไรเฮาสิเอาหยังมามาใส่อันนี้บ่ได้พอได้บ่
นี่ อาจารย์ดังนะอาจารย์
อันนี้นะ
ทุเรียนเปลือกนาโพดมันนักน้ำเปลือกก็บ่แห้งนะ
นักน้ำเปลือกก็บ่แห้ง
นักน้ำเปลือกพ่อพี่น้องเอ้ย
ได้ได้
ส่วนตัว เอฟ ซี ผังเออเนี่ย
ได้ดีแม่แม่
จนพอประดิษฐ์หั่นเนาะ
ส่วนส่วนพอประดิษฐ์
เปลือก
แต่
เปลือกบางๆ
บาง
มาแต่ว่าพ่อพี่อยากแพงพ่อพี่ก็ซื้อ
มันนักน้ำเปลือกมันบ่นักน้ำนวลมัน
มันหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ให้มันสิมักอันนี้นักน้ำเปลือกได้
แต่ว่าในในใหญ่อีกบ่จ๊ะ
อืมนักน้ำเปลือกเปลือกหน้าเป็นหนา
บ่
แต่เธอ
ป้อนหอนบ่ใหญ่
ป้ากระซ้ำนี่เลยก็จะเอาเร็ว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 
บ่มันบ่สมมันบ่สมมัน
เล่นนะ
พอกินอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
เปลือกนักเป็นนัก
ไม่น้ำเนี่ย
มัน มันอันนี้
แน่นวลน้อยๆบ่สมเปลือก
อื
ป้า
โอ้เปลือกอะไรแปดโด
ม แปดโลยังสี่โล
โอ้ย ไปละ จะได้นิวแสบอยู่บ่
เอาปีเอา
อืมหมากผสม
กรอบนอกนุ่มในว่าเราเป็นจังได
ผสมนวล
โอ้ยมั่วสิเขากูบ่ได้ตาบอดได้กูก็ดี
เปลือกหน้าโพด
ว้าว
โอ้ว่าคือเห็ดจังซั่น
โอ้
เปลือกหน้าโพดเด้อทุเรียนเจ้าได้ดิ
มันหน่วยใหญ่มันก็ธรรมดาแหล้วมัน
เกือบแล้ว
มันหนานะ
ก็ต้องเปลือกหนาเป็นธรรมดา
หน่วยใหญ่หน่วยน้อยกันเนี่ยมันเปลือกหน้าเปลือกบาง
กินอยู่บ่ ทุกคนไปกินน้ำเขาอ่ะ
พอในปีวัวเดียวก็
นอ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 
ดีบะ
คือจังหวะได้ยินข่าวว่าลักทุเรียนไปขาย
อืม คือบอกว่าขายให้กู
เออนะ
ดักไอ้สวน
อืม เปล่าเขาหมัก
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้
ว้าย
บาทุกไปนะ
บ่สมบัวเนี่ยบ่สมหนอน
ไป ไปเด็ดชื่อเกเขายังบอกว่าของฝากคือทุเรียน
เนี่ยเนี่ย
ยูพี่น้อง
อืม
นะโอ้แข็งมันแข็งเลย
ตีปงปงปงไฟที่เขามันสิดี
บอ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 
อันไหนเพื่อนเนี่ย
อืมแข็ง
จักหน่อยสิให้อยู่ ใจเย็นก่อน
เอิ้นถามหน่อย
กำลังอ่ามาใหม่ๆน้ำหน้าไม่เมื่อยแค่นี้แต่
กำลังนำหน้าไม่เมื่อยเนาะพี่น้องยาไม่แห้ง
ก็คอยเลือกตัวนี้
ดีใจเลยได้กินบักทุเรียนนี่โคตรดีใจมาฝากกินแต่คืนนี่แค่นี้แต่เพิ่นแถมมาหมากหนึ่งซ้ำหมากทุเรียนเนาะ
ก็คอยเลือกตัวนี้
อืม
ป๊า
ว้า
ดพี่โต
โอ้ย
ก็คอยเลือกตัวนี้เด้อ
เออเออสิหายจ้ะน้อง
ป๊า ด
อ่า
งั้นสองเพียง
เอาพวกบอก
ใจดำ
ตัว
ยังสองเพียง
เด้อเข้าใจ
ถามมะ น้อง
ยังมา
อืม
อ่างอที่เขาพอจะว่ากูใจดำเด้อว่า บอกหลายเที่ยวหลายหลายเที่ยวเลยเมื่อย คือว่า
ดีเลยดิ
ลูกหลานบ่มีบ่คงตาเบิ่งให้มันบ่แม่น เมื่อย
เอา
หลายรอบ
เปิดเปิด
ไปผูกไปด้วยพอ
ว่านะ
พ่อกินข้าวก็จ้ะ
บอกเขา
อ้าวอ้าวอีปีบ่แห้งมานะ
ดูแห้งไหมว่า
เบิ่งว่าแงะจะสิเอาก็ได้ติมันมันจังบ่ยาก จังบ่เปลืองแห้ง
บอกมันเอามาจะใส่บอก
หืมแจ๊กเอามาแต่ใส่บริษัท
นอนใส่ บ่ทำแบบมาจะใส่
มาเลยเที่ยว
ชุ่มใส่รักเธอเอฟปะจ้ะ
มันก็มีบางเจ้าแสบบางเจ้าบ่แสบได้
แบบอยู่พอกินอยู่ตัวนี้เนาะ
มีแนวพันมัน
กะมันเปลือกหนา
เป็นแนวพันแนวแนวนี้มันเปลือกนามันนักมันเปลือก
มันหักเปลือก แต่ก็
เอ๊ะ วางวะ
แต่มันเปลือกหนาซื่อๆ
มันกินนวดผสมผสมหมาก
สองแสนได้พอมีสองแสนแสนสามแสนใช่เนาะ
สามแสนซะ
แค่หก
เวลามึงไปซื้อทุเรียนมึงต้องเบิ่งน้ำแดงๆ น้ำตุ่มๆเปลือกหนา
เออ
หน่อยก็เอาสองหน่วย
ป้า
ว้า
อ๋อปีตัวมันหัก
เออให้บักเกินปีตัวปัญหาค่ะ
อ้าวพ่อเลย ไปบอกว่ามีอยู่เพื่อนอันหลักเอาไปขาย
เลยจะ เลยจนจัดเนาะ
อืมบ่แซ่บ
อืม
ย่างย่างตัวนี้อันหนึ่งเนาะ
อืม
โอเค
ชูมีวีบ่วะ
ผสมผสมหมาก
เล่นอยู่ได้อยู่ใช้ก่อน
นี่ขอยาตัวนี้เด้อ
ไม่ผ่าลูก
ลืมคือ
เอาให้มันกินโดดนะเกิดใจให้มันเดี๋ยวเอา
เออมันอยากเอาอยาก
กินโดด
เอาตัวเละๆให้ข่อยเด้อข่อย
อยากให้กินโดดเอาตีนเดี๋ยวว่าที่เขาหั่นน่ะ
งบเขาไหมลูก
ตัวเละๆให้ข่อยมัก
ขอยังมากเลยค่ะ
กินกับข้าวก่อนสิว่ามักดิ
เด้ ตัวนี้
เบิดแต่บ่ฮะ
ได้ว่าโลหนึ่งนี่
บ่
บ่ได้นะ เปลือกสามโลนวลโลหนึ่ง
ได้อยู่
เราจักเลย
บัดตัวสวนพอประดิษฐ์หัน โดนวลได้กว่า
มี มีแต่เนื้อเนาะแซ่บ
นวลเนื้อเนื้อได้กว่าเปลือก
หวาน นี่ก็แซ่บคือกันมันหัก
ก็ยังให้เนื้อ
ว่าบ่เห็นเนาะว่าบ่เอ้ยเนื้อได้ได้แล้วฮะ
อู้ข่อยอยากให้ตอนข่อยมาแต่ข่อยย่างข่อยเฮ็ดแน่นะ
บ้า
ป้าที่โต
นักกระเปือก
นักแต่เปลือก
นวลในยูโรหนึ่งพี่น้องเอ้ยมักในสี่โล การนักกระเปือก
โอ้ทุเรียนอ่อน
ไม่ได้อ่อนบ่
อืม
อ่อนก็กินนี่แหละ
บ่มันอ่อนดีคันมันแดงมันคันมันแก่มันสิเนื้อเข้มกว่านี้
สิ
ทุเรียนทุเรียนเขา
ป้า
ป้าพี่น้อง
เอาใหม่กูยังเกินเปลือก
เอาไฟเสียตัวนี้ เอา
ตัวนี้เขาเขาเอ้า
ขอเอาตัวเด็กนะ
พอแล้ว
ว่าตัวนี้
ป้านี่ซะ
อืม
สองแสน
สามแสนสามแสน
สามแสนบอบ
สามแสนนะพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวทำหน่อยนะหนึ่งเรากินอยู่บ่
อื ม
อ๋อ
ได้เอาทิปบัว
ถึงแม้จะดำหน้าไอ้เมื่อยพี่น้องไม่แพงด้วย
พอเอาว่าเขา
อืม
เขาเป็นชูบกจอง
ฮะ
แล้วสับปะรุกเลยให้ชูเห็ดเหนียวมันเดี๋ยวเอาแกะด้วย
ปลาปลาลูกเนี่ย
บ๊อบ
ป้าปอกบอกเรีย
ได้แพ้ด้วย
ใช่อะใช่อะ
นั่งออก
ใช่
สามแสนกินเพาะเลยค่ะเดียวบ่ต้องกินอย่างอื่นนะอื่นไปกินขับแรก
ป้าดีใจ รักเขาไหม
ให้มันละ
อืม
ว่าพอตัวเลย ว่าพอ พยายามมองมาเขายังพออยู่
มีแห้งได้พี่น้องเลย
ปีกันแล้วจอนปลากระเดือดในจอนมา อ๋อ
มึงจะเขาด้วยอ่ะ
กินคือขาคือ
พี่ใช้ข่าวพี่น้อง
กินคือขาคือสวยได้สวยกินทุเรียนกับเขา
เอา ไป
เอา ขาช่วยยังพอเอ้ย
ใช่ <laughs> กินได้ไหมฮะ กินทุเรียน โลหน่วยนึงน้ำหนักเป็นสี่โล ก็ปวด
เปียโตกดสกินเพิ่นนะบอก
เอาทุเรียนเนาะ
มา เอากำลังนิ้วอยู่เส้นระบำ
เปลือกทุเรียน
ใช่หรอ
น้าเป็นน้า
เปลือกสามโล
เช้ากินเอ้ยใช่ว่าเปลือกน้าแท้ มา
จะซื้อไปก็มูจะบ่ ซื้ออะไรก่อน
ก็
เช้าจินเนาะจินแต่ว่า
กิน
มันจะไม่เห็นจังสีบ้า
ชงคืนเลย
เอาเปลือกไปดึกขายคือเรื่องหกสิบ
เอาแซ่บ
พอแล้วบอกจอนนี่ไหม
อืม
ทุเรียนหน่อยบางอย่างเพื่อนได้จะไปรับเอาไปขาย
อืม
มาสิจงมาให้บ๊อบบี้กินหน่อยหนึ่ง
น่าจะคนยากเรือใจ ไม่จะไปดึงแขนว่าจะไปจัดการรักเอ็ด
จากการทุเรียนบ่
ไปห้าโมงค่ะเอง ฮะ
ปวดใจปวดหนักนะ
มันจองเพื่อนบ้านเฮา
เจ็บอันดีบ้างเนี่ย บอกทุเรียนไหลแพ้อู้เป็นยังกัน
คือยังได้เพชรทุกอย่าง
จะเจ็บ
มีดมันบ่คม
ขอไปเก็บมันนะไปเก็บหัวทิ้งไข่ขอยังไหลแพ้
ก็เอาผ่าเพราะว่ามีดน้ำแดงมาปลายน้ำแดง
มันมีเขามาจะบะ
อืมพี่น้อง
อืม
อิ่มข่าวเลย มันจะว่ากินไหนจะพักผ่อน
คือแต่กระจวบปักจ้อง
กัน
เออจบจบหน่อยใช่ไหมกินจู
ไปเลย
อืม
ไปหาทอนหนวดก่อนไป
มีจะบ้าอยู่กันไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันแบบ
ร้านพอหมด กูจะคาเนี่ยลุงกับน้องร้านนี่เอาเนี่ยกูไปถิ่ม
เบิ่งเบิ่งเออสิอันนี้เออสิปัดเออสิบี้ให้
เอาน้ำเบื่อนี่ เอาบ่
เบิ่งเออสิปัดให้ บ่เฮ็ดจังซั่น
เครื่องหนึงติ เครื่องหนึงติ
บ่บ่ตอนนี้แม่
เห็นบ่ กินแล้วกระหมูอีกจ้ะ
เดี๋ยวนะ เอาไปขายเป็นหน่วยบางใหญ่มันน่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ขอสักบาทป่ะสี่สิบพัน
จากกับมัน
หน่อยนึง
มันเป็นแหละคลองมัน
เออ เออพันไปขาย
แม่คอย
ร้อยหนึ่ง
จะรู้
เดี๋ยวบังง่วยเด้อง่วยหน้าเขา
ตัวแข็งนะ
อืม
ตัวแข็ง
เดี๋ยวไปแล้วพอ
ขอบอกใจมัน
เรียกว่า เอาไปเที่ยงมาทำหน่อยไปทอดหนวดก่อน
อืม
แสบๆเนาะ
เดี๋ยวไปกรุงเทพเลย
แล้วก็ไม่ใครใครไม่ได้
เดี๋ยวเรียนมันถึงเนาะ
วันนี้รักไหม
ละจะอยู่บนไหนนะ
อืมถ้าเออเด้อเองไปเออไป
โอเคมันจอคือจะกระบี้อันน้ำข่อย
เด้อ
เอา
อ๋อแล้ว
บี้เอา
อืม
เอา บี้ตัดเอา
ใครไปกินบุฟเฟ่ต์จะจะว่าบุฟเฟ่ต์ทุเรียน
บุฟเฟ่ทุเรียนบ่
โอ้
อยู่ยังเปลี่ยนอะไรได้
ขอบ่ไปหรอก
อืม อยู่ไอดา อยู่ตลาดอยู่ตลาดอายาดาอยู่จังหวัดปทุม เขาลองจองคิวก่อน
บอก
อืม
แบบนี้เนาะเป็นเนาะ
รถแบบเอามา
ว่าแล้ว
เขาเลยต้อง
ไปขึ้นเต้าบัว
กินน้ำมันหอนใน
โอ
โอ้
้
สาแสบพี่น้อง
ลองกูคัดมั้ง
มีมีแห้งแบบว่าหืด หืดสู่ต่อมาแรงลงดำหน้าเนาะ
มีแห้ง
อืม
กินอะไรก็ไม่แห้ง
อืม
เฮ็ดกินเด้อขอยไปเกี่ยวหญ้าให้พวก
อืม
เอาว่าปีกันบักสิเด็ด
อืม เดี๋ยวจะฟังนะ เอาไปติดขายโลละสิบพันก็เอา
ขายเปลือกค่ะ
ถ้าแต่เปลือกจะให้กินขึ้นเนี่ย กินเอ้ย เมืองจิตเดี๋ยวไปส่งเจ้าของสวนกันเนี่ย
จินเอ้ย เออ
เขากับโบจักคือกันเนาะ
น้ำเปลือก
อืม กูก็ไปซื้อกับ
บ๊อบ
เอาอีกแหละเพื่อนเอาอีกแหละเอาอีก
หัวมาใส่ ปีนหมักแนวนี้
เห็นยังตรงเลือดออกพี่น้องบ่เลือดออกบ่แม่นข่อยเด้อ
มีแผล
แม่
หักแซบอยู่เนื้อเนื้อมันหักแซบอยู่แต่ว่า
แบบนี้เนาะ
มันเป็นแบบบักทุเรียนเปลือกหนาเนาะพี่เนาะมันก็เด้อ
อืม
ก็ไปเอามา
เฮ็ดให้มันนักน้ำเปลือกได้กลัวนักเนื้อ
คนนี้
บ่ปีเลือกทุเรียนบ่เป็นนะบ่ปีนี่
เขากูไปเดือเขาอยู่ผักมันกูอยู่ผีเขาติดให้กูซีโร่ เขาติดติดให้น้องไปเดือ แล้วก็แซ่บเป็นคือยังนี่
สามโลเปลือก
แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องอิ่มบ่
สามโลปลายเปลือกมัน
บุอิ่มค่ะ
อิ่ม
ว่า ดีว่าอิ่มอ้
ลูกเขาบอกความจริงเฮ้ย
อ
อืม
น่าหลายแม่ยังบ่อิ่มคือกัน
อิ่มแล้วพออย่างบ๊อบบี้กะ
แม่ก็บ่อิ่มคือกันนะ
กินกับข้าวได้ก่อนสิอิ่มบ๊อบบี้มากแห้งที่สุดในปัตตภี
บางแห้งได้แพ้สองแพ้เด้อเนี่ย
แม่จะเกิดนี่แม่
เป็นไงแต่แพ้ท้องแพ้
เบิดนี่สามโล สามโลปลาย
สามลูก
สองแพ้บ่เด้อว่าสามแพ้ห้าแพ้อีกเหรอ
เราสักขยะไม่ไม่ได้ไม่ไปเกี่ยว
แล้วเฮาก็
แสบเด้อนี่
หญ้าให้กล้วยอีกเริ่มกล้วยจังหน่อย
แถม
ยิบเพชร
แสบเด้อนี่บะด้งดำหน้านี่มันถือขี้ตมนี่
เห็นยาวสีแดงลูกเด้อ
แล้วก็จะได้จบคลิปเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้
เดี๋ยวสีแดงตึง
เจอกันใหม่เด้อพี่น้อง
อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามรับชมมาปีเจอกันใหม่
เด้อ แสบแสบหลายซื้อมากินอีกเด้อบ๊อบ
คลิปหน้าเออมีเงินก็สิซื้อให้กินอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
แสบ